ทำไมบางคนกินเยอะแต่ไม่อ้วนเลย ในขณะที่บางคนกินน้อยแต่ทำไมอ้วนจัง <laughs> โอเคครับ จริงๆ หลักการก็ง่ายมากๆครับ นั่นก็คือเราต้องไปดูครับว่าคนคนนั้นน่ะเขากินแล้วมันเกินกว่าความต้องการของร่างกายที่เขาใช้งานหรือเปล่า ดังนั้นเราต้องไปดูด้วยครับว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของแต่ละคนเขาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขากินเยอะแต่เขาไม่อ้วน เฮ้ยแต่ว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีงานที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยที่มันจะต้องมีการใช้พลังงานเยอะเลย มีการเดิน มีการแบกของหนักๆตลอดทั้งวัน รวมไปถึงคนคนนี้เขาก็มีการออกกำลังกายด้วยทำทั้ง weight training ทั้ง cardio มีการใช้พลังงานอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถกินได้เยอะแล้วก็ไม่มีผลอะไรกับรูปร่าง ในขณะที่บางคนนะครับที่แบบว่าอุ๊ยกินน้อยแต่ทำไมอ้วน เพราะคนกลุ่มนี้เขาอาจจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย <laughs> และอาจจะไม่ได้ทำงานหนักด้วย อาจจะนั่งเฉยๆแล้วก็ดิกแค่นิ้วอารมณ์แบบพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยครับ <laughs> ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนั้นนะเราก็ต้องลองดูนะครับ กับอีกหนึ่งอย่างที่เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันก็คือจะเป็นในเรื่องของระบบเผาผลาญในร่างกายครับ เช่นคนคนนี้อู้เขามีการดูแลตัวเองดี เขากินอาหารดี เขามีการออกกำลังกายโดยการทำ weight training กล้ามเนื้อเขาแข็งแรง และกล้ามเนื้อนี่แหละครับคือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งก็แบบอู้ระบบเผาผลาญแย่ลงตลอดเพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินเลยออกกำลังกายก็ไม่ได้ทำอย่างเงี้ยครับ มันก็ส่งผลให้เขากินน้อยแล้วก็อ้วนง่ายเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเราก็ต้องลองเช็คที่ตัวเราเองครับไม่ต้องไปดูใคร ถ้าเกิดเรารู้ว่าเรากินน้อยแล้วเราอ้วนเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองออกกำลังกายมากขึ้นทานอาหารให้ดีขึ้น แต่สำหรับคนที่กินเยอะแล้วไม่อ้วนก็อย่าประมาท ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ